รายงานข่าวด่วนจากชายแดนไทยกัมพูชา สถานการณ์ตึงเครียดระหว่างประเทศเพื่อนบ้านทวีความรุนแรงขึ้นอย่างต่อเนื่องหลังจากที่เกิดการปะทะกันระหว่างกำลังทหารของทั้งสองประเทศบริเวณบริเวณพื้นที่พิพาทชายแดนจังหวัดศรีสะเกษและจังหวัดบุรีรัมย์ โดยเหตุการณ์ล่าสุดเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า เมื่อทหารกัมพูชาเข้ามาละเมิดแนวชายแดนที่ยังไม่ได้มีการปักปันอย่างชัดเจนตามที่ทั้งสองประเทศได้มีการตกลงกันในอนุสัญญาสงบศึกปี สองพันห้า การละเมิดดังกล่าวส่งผลให้กองทัพไทยต้องเข้าประจำการในพื้นที่อย่างเข้มงวดเพื่อปกป้องอธิปไตยและผลประโยชน์ของชาติ นายกรัฐมนตรีของไทยได้ออกมาแถลงการอย่างเป็นทางการว่ารัฐบาลไทยพร้อมที่จะเจรจากับฝ่ายกัมพูชาเพื่อหาทางออกที่สันติแต่จะไม่ยอมให้มีการละเมิดดินแดนไทยอย่างเด็ดขาด ขณะที่ฝ่ายกัมพูชาได้ออกมาปฏิเสธข้อกล่าวหาว่าเป็นฝ่ายเริ่มก่อนและกล่าวหาว่าทหารไทยเป็นฝ่ายละเมิดเข้าไปในเขตแดนของตนก่อนทำให้เกิดความสับสนในข้อมูลและประชาคมระหว่างประเทศต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด กองทัพไทยได้ส่งกำลังเสริมไปยังพื้นที่ชายแดนอย่างต่อเนื่องรวมถึงยุทโธปกรณ์และอาวุธหนักเพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ที่อาจเลวร้ายลง ชาวบ้านในพื้นที่ชายแดนหลายร้อยครอบครัวได้อพยพหนีภัยสงครามเข้าไปอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยภายในเมืองเนื่องจากเกรงว่าจะเกิดการยิงปืนใหญ่หรือการปะทะขึ้นอีก การอพยพครั้งนี้ส่งผลกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่และเศรษฐกิจของประชาชนในพื้นที่อย่างมาก โรงเรียนในพื้นที่เสี่ยงภัยต้องปิดการเรียนการสอนชั่วคราวและมีการตั้งศูนย์พักพิงชั่วคราวเพื่อดูแลผู้อพยพ รัฐบาลไทยได้จัดสรรงบประมาณฉุกเฉินเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยและมีการประสานงานกับหน่วยงานระหว่างประเทศเพื่อขอความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม สถานการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นหลังจากที่ความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศเสื่อมโทรมลงมาตลอดหลายปีที่ผ่านมาเนื่องจากปัญหาพิพาทอาณาเขตที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขอย่างเด็ดขาดแม้ว่าศาลยุติธรรมระหว่างประเทศจะมีคำตัดสินเมื่อปี สองพันสาม แล้วก็ตามคำตัดสินของศาลโลกให้พื้นที่พิพาทบริเวณปราสาทพระวิหารเป็นของกัมพูชาแต่ให้ไทยมีสิทธิเข้าไปใช้พื้นที่บริเวณด้านหน้าปราสาทได้ อย่างไรก็ตามการตีความคำตัดสินและการปักปันเขตแดนที่ชัดเจนยังไม่แล้วเสร็จทำให้เกิดความขัดแย้งซ้ำแล้วซ้ำเล่า นักวิชาการด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศวิเคราะห์ว่าสถานการณ์ปัจจุบันมีความซับซ้อนมากขึ้นเนื่องจากปัจจัยภายในของทั้งสองประเทศโดยเฉพาะการเมืองภายในที่ต้องการสร้างความนิยมให้กับรัฐบาลรัฐบาลไทยในขณะนี้กำลังเผชิญกับแรงกดดันทางการเมืองภายในประเทศและการแสดงจุดยืนที่เข้มงวดต่อกัมพูชาอาจเป็นกลยุทธ์หนึ่งในการรวมคะแนนเสียงจากประชาชน ในขณะที่รัฐบาลกัมพูชาภายใต้การนำของนายฮุนมาเน็ตลูกชายของอดีตนายกรัฐมนตรีฮุนเซนก็ต้องการที่จะแสดงความเข้มแข็งในการปกป้องอธิปไตยของชาติเพื่อสร้างความชอบธรรมในการปกครองนอกจากนี้ยังมีปัจจัยจากภายนอกที่เข้ามาเกี่ยวข้องโดยเฉพาะบทบาทของประเทศมหาอำนาจในเอเชียที่มีผลประโยชน์ในภูมิภาคนี้ จีนในฐานะมิตรสำคัญของกัมพูชาได้แสดงท่าทีสนับสนุนกัมพูชาและวิพากษ์วิจารณ์การกระทำของไทยว่าเป็นการยั่วยุและทำลายสันติภาพในภูมิภาค ในขณะที่สหรัฐอเมริกาและชาติตะวันตกก็กำลังจับตาดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและเรียกร้องให้ทั้งสองฝ่ายใช้ความยับยั้งชั่งใจและแก้ไขปัญหาด้วยสันติวิธี อาเซียนในฐานะองค์กรระดับภูมิภาคก็กำลังเผชิญกับความท้าทายในการรักษาความสามัคคีและความเป็นเอกลักษณ์ของกลุ่มเนื่องจากสมาชิกสองประเทศกำลังอยู่ในภาวะใกล้สงคราม การประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนฉุกเฉินที่จัดขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมายังไม่สามารถหาข้อยุติได้และต้องเลื่อนการประชุมออกไปอีกครั้ง ผู้นำอาเซียนหลายประเทศเสนอให้ส่งคณะผู้แทนพิเศษไปเจรจาไกล่เกลี่ยระหว่างสองประเทศแต่ยังไม่ได้รับการตอบรับจากทั้งสองฝ่ายสถานการณ์ทางทหารในขณะนี้ยังคงตึงเครียดแม้ว่าจะไม่มีการปะทะรุนแรงเกิดขึ้นในช่วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมาแต่กำลังทหารของทั้งสองฝ่ายยังคงประจำการอยู่ในจุดเสี่ยงและมีการขุดเทรนเชสและสร้างป้อมปราการชั่วคราวเพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับการโจมตี การสื่อสารระหว่างผู้บัญชาการทหารระดับสูงของสองประเทศยังคงดำเนินอยู่ผ่านช่องทางฮอตไลน์ที่จัดตั้งขึ้นหลังจากเหตุการณ์ปะทะครั้งก่อนในปี สองพันสิบเอ็ด แต่ยังไม่สามารถบรรลุข้อตกลงในการถอนกำลังออกจากพื้นที่พิพาทได้ ประชาชนในทั้งสองประเทศต่างแสดงความเป็นห่วงเกี่ยวกับสถานการณ์และมีการรณรงค์บนโซเชียลมีเดียทั้งที่สนับสนุนให้รัฐบาลใช้กำลังปกป้องอธิปไตยและที่เรียกร้องให้แก้ไขปัญหาด้วยสันติวิธี กลุ่มภาคประชาสังคมทั้งในไทยและกัมพูชาได้จัดกิจกรรมเดินขบวนเพื่อส่งมอบจดหมายเปิดผนึกถึงผู้นำทั้งสองประเทศให้หยุดยั้งการใช้ความรุนแรงและกลับมาเจรจาอย่างจริงจังนักธุรกิจที่มีการค้าขายระหว่างสองประเทศกังวลว่าหากสถานการณ์ยืดเยื้อจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจและการลงทุนโดยเฉพาะโครงการพัฒนาร่วมกันในพื้นที่ชายแดนที่ต้องหยุดชะงักลง มูลค่าการค้าชายแดนระหว่างไทยกับกัมพูชาอยู่ที่ประมาณ หกพัน ล้านบาทต่อปีและหากเกิดสงครามจะสูญเสียรายได้จำนวนมหาศาล นอกจากนี้การท่องเที่ยวในพื้นที่ชายแดนก็ได้รับผลกระทบอย่างหนักโดยเฉพาะอุตรดิตถ์ที่ปราสาทพระวิหารซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของโลกต้องปิดให้บริการชั่วคราวรัฐบาลไทยได้มีการประชุมคณะรัฐมนตรีพิเศษเพื่อหารือมาตรการรับมือกับสถานการณ์และมีการตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ชายแดนขึ้นที่กระทรวงกลาโหมโดยมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นหัวหน้าศูนย์ คำสั่งที่สำคัญที่สุดคือการสั่งการให้กองทัพเพิ่มความระมัดระวังและไม่ยิงเป็นฝ่ายเริ่มก่อนเว้นแต่จะเป็นการป้องกันตัวจากการโจมตีที่ชัดเจนนอกจากนี้ยังมีการสั่งการให้หน่วยข่าวกรองเพิ่มความพยายามในการรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของทหารกัมพูชาและเจตนาที่แท้จริงของรัฐบาลกัมพูชาการสื่อสารสาธารณะของรัฐบาลไทยเน้นย้ำถึงความพร้อมในการเจรจาแต่ก็ไม่ลดละในการปกป้องดินแดนโดยใช้สำนวนที่แข็งกร้าวเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนฝ่ายตรงข้ามทางการเมืองในไทยได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลว่าบริหารสถานการณ์ผิดพลาดและทำให้ความสัมพันธ์กับเพื่อนบ้านเสื่อมทรามลงแต่ก็ยอมรับว่าไทยต้องยืนหยัดปกป้องอธิปไตยความท้าทายที่สำคัญที่สุดในเวลานี้คือการหาทางออกที่ทำให้ทั้งสองประเทศสามารถถอนหน้าออกจากสถานการณ์ที่ตึงเยอดได้โดยไม่สูญเสียเกียรติและผลประโยชน์ของชาตินักการทูตอาวุโสแนะนำว่าควรมีการเจรจาระดับลับระหว่างผู้แทนที่มีอำนาจตัดสินใจสูงของทั้งสองประเทศโดยไม่มีสื่อมวลชนเข้าร่วมเพื่อหาจุดยืนร่วมกันก่อนที่จะเปิดเจรจาอย่างเป็นทางการข้อเสนอแนะนี้ได้รับการพิจารณาจากทั้งสองฝ่ายแต่ยังไม่มีความคืบหน้าเนื่องจากความไม่ไว้วางใจซึ่งกันและกัน สถานการณ์ในชายแดนไทยกัมพูชาเป็นบททดสอบสำคัญสำหรับความสามารถในการบริหารจัดการความขัดแย้งของผู้นำทั้งสองประเทศ และจะมีผลกระทบระยะยาวต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หากสามารถแก้ไขปัญหาได้ด้วยสันติวิธีจะเป็นแบบอย่างที่ดีสำหรับการแก้ไขความขัดแย้งระหว่างประเทศอื่นๆในอนาคต แต่หากนำไปสู่สงครามจะสร้างความเสียหายอย่างใหญ่หลวงต่อทั้งสองประเทศและภูมิภาคโดยรวม เราจะติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและรายงานความคืบหน้าให้ทราบต่อไป